นี้เรามาสอนน้องแจ็ครัสเซลนะครับลูกแจ็ครัสเซลเนี่ยสุนัขพันธุ์อะไรก็ตามนะครับที่มีอาการคิดเร็วทำเร็วใจกล้ากล้าหาญครับควรสอนแต่เด็กๆครับเพื่อให้เขาคิดว่าเขาเป็นลูกฝูงที่ดีนะครับเขามีหน้าที่ทำตามโดยที่ให้คนชี้นำครับถ้าเราปล่อยให้เขาโตขึ้นมาโดยที่กรอบไม่มีเลย โตมาเตรียมรับมือได้เลยครับไม่ซนก็ดื้อไม่ดื้อก็เริ่มดุแน่ๆ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ให้สายมันขนานกับพื้น แล้วก็สมมุติเขายังรั้งอยู่เนี่ย ผมแนะนำไว้ให้แค่จับ อย่าเพิ่งดึง ลองเฉยนะ ลองเช็คแบบดูว่าเขามีสติขนาดไหนเดินตรงๆครับ มือแล้วก็ดึงเข้าหน้าขา น้องหมาจะเจ็บน้อยครับ รอเขานั่งหมอบแล้วการป้องกันเนาะ อันนี้มันเป็นเรื่องของนิสัยนะ แล้วน้ำหนักมือของการดึงครับ อย่าดึงจนกระทั่งขาเขาลอย ถ้าขาเขาลอยแสดงว่าเราดึงแรงไปหมาชินกับการดมพื้น เราก็แค่ดึงให้อยู่ใน silent command ไว้ สอนให้เขาคิดนะครับ แล้วเชื่อ เปิดใจ
ค่ะ
เนี่ย
อ๋อ
นับ5 1เก่งมาก1 2 eye contact คือยกหน้ามองอย่างนี้ ห้ามถือขนมแม้แต่ชิ้นเดียวนะ ห้ามถือขนมล่อ ถ้าถือขนมล่อ ผมเชื่อว่าเขาทำตามไว
อืม
แต่ใจเขาอะทำเพราะขนมถูกกระบวนการมีท่า
คืออยู่ที่นี่ อ๋อ
แต่สิ่งที่ผมต้องการคือให้เขาเห็นภาพว่าผมแข็งแรง อยู่กับผมแล้วปลอดภัย เพราะฉะนั้นคือเขาจะต้องนั่งหรือหมอบเองเพราะเขาปลอดภัยผมว่าคุณสอนมาแล้วแหละมันน่าจะง่าย
ครับ
คอย เก่งมากคุณเคยสั่งคอยอย่างนี้ไหม
เคยครับ
แต่เนี้ยเหมือนรู้มาก เก่งมากเพราะหูไม่ลู่คอย หูมาอยู่ด้านหน้า แล้วเนี่ยทำเป็นงั้นๆเพราะว่ามันโดนช่อง skill คุณสอนบ่อย เก่งมาก คอย เห็นหูไหมเก่งมากคอยเปิดไก่เขาหนีนะ คอย เก่งมากลูก คอย เก่งมาก คอย แต่ผมชอบตาเขานะ ตามันใช่กลมเก่งมาก คอย แต่หูแบบลู่นิดๆ เก่งมาก คอย คอยคณะมาลูกมา Good job
โอ้
เอ้ยดีเนี่ยอันนี้หูลู่คืออย่างนี้เห็นนะ เนี่ยคือมันเลยเป็นประเด็นว่าเขาอะครับ แต่ว่าจุดตั้งต้นอะ มันยังไม่ยอมรับอย่างเงี้ยจะเห็นว่าพอมันผมวางเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่มีข้อกังขาว่าเขาต้องยืนเขาจะนั่งทันทีเห็นว่า eye contact ยกหน้ามอง ยกหน้าข้างหน้านะ แล้วหูลู่ ทีหลังแค่นะ
ใช่
น้องหมายืนอย่างนี้เสร็จปุ๊บคุณจับเงี้ยแล้วคุณพยายามแบบถอยนิดนึงให้มันหย่อนนิดนึงเนี่ยหย่อนอย่างนี้ อย่ายกมืออย่ายกมือยกมือมันแห้งคอลูกมาให้ตรงกับกล้องเลยนะ แล้วหยุดสวยๆนั่นคือข่มนะนั่งแล้วหมอบนับ5ในใจ
เก่งมาก
1 2ถูกอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแบบนี้ให้เขานั่ง silent command นะยังไงก็มี silent command เข้าไว้เดิน หยุดปุ๊บจะเล่นประมาณ เก่งมากเวลาเดินนะครับให้ถือขนมไว้ข้างตัวนิดนึง แล้วหยุดปุ๊บก็ให้เขาคิด ชมเนี่ยเก่งมากเดี๋ยวพอเขาเดินข้างนอกพอเขาชินอ่ะเขาก็จะมองแต่คุณเหมือนกันแต่ผมแนะนำให้ leader walk ไปด้วยเก่งมาก เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้อย่างเดียวอ่ะกลายเป็นว่าพอมันไม่เห็นเราทำท่าเนี้ยมันไม่สนใจคืออันนี้คือช่องความสามารถ เก่งมาก good job อ่ะคุณการลองหยิบขนมทัก
เห็นนะเก่งมา
สวย ใช
ก
่
โอเค